จังหวัดลำพูน มีพื้นที่รับผิดชอบ สี่พันห้าร้อยห้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้นประมาณ สามแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสอง คน อาณาเขต ทิศเหนือติดกับจังหวัดเชียงใหม่ ทิศใต้ติดกับจังหวัดตาก ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดลำปาง ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนได้ปฏิบัติงานภายใต้วิสัยทัศน์ของพลตำรวจเอก กิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นตำรวจมืออาชีพปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส เพื่อให้เกิดความสุขแก่ประชาชน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า จึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ เป็นตำรวจมืออาชีพในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และผดุงความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนนำโดย พลตำรวจตรี บุญยวัฒน์ เกิดกล่ำ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน มีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน จำนวน ห้า นาย ประกอบด้วย พันตำรวจเอก วชิระ กาญจนาวิภาดา รับผิดชอบ งานบริหาร และงานจเรตำรวจ พันตำรวจเอก พงศกร รัศมีโรจกุล รับผิดชอบ งานสืบสวนสอบสวน และงานกฎหมาย พันตำรวจเอก พัชรพล วงศ์รจิต รับผิดชอบ งานป้องกันปราบปรามยาเสพติด พันตำรวจเอก รณชัย รอดลอย รับผิดชอบ งานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง พันตำรวจเอก ภูวนาถ ดวงดี รับผิดชอบ งานความมั่นคง งานถวายความปลอดภัย งานกิจการพิเศษ งานจราจร และงานจิตอาสา ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน มีหน่วยงานในสังกัดประกอบด้วย กองกำกับการฝ่ายอำนวยการ พันตำรวจเอก กฤษณะ พลนาค กองกำกับการสืบสวน พันตำรวจเอก ดนัย ใจกลำ กลุ่มงานสอบสวน พันตำรวจเอก พลชัย กิจกุลธนันท์ พันตำรวจเอก ธนวัฒน์ ศรีสวัสดิ์ พันตำรวจเอก ประเสริฐ รู้ทำนอง มีสถานีตำรวจในสังกัดจำนวน สิบสอง สถานี ประกอบด้วย สถานีตำรวจระดับผู้กำกับการเป็นหัวหน้าสถานีจำนวน สิบเอ็ด สถานี ดังนี้ สถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูน พันตำรวจเอก สำเร็จ สามสีทอง สถานีตำรวจภูธรนิคมอุตสาหกรรม พันตำรวจเอก ปริญญา ชัยเววา สถานีตำรวจภูธรบ้านทิ พันตำรวจเอก ปกกิจ คลายเพชร สถานีตำรวจภูธรแม่ทา พันตำรวจเอก นิรันดร อินผูก สถานีตำรวจภูธรทากาศ พันตำรวจเอก ณัฐวัฒน์ บุญมา สถานีตำรวจภูธรเมืองจี้ พันตำรวจเอก ธิติพล อรุณสกุล สถานีตำรวจภูธรป่าซาง พันตำรวจเอก วีรชาติ ระตะเจริญ สถานีตำรวจภูธรบ้านโฮ่ง พันตำรวจเอก วรเชษฐ์ สกิจกัน สถานีตำรวจภูธรเวียงหนองล่อง พันตำรวจเอก นิติพันธ์ สังขกร สถานีตำรวจภูธรทุ่งหัวช้าง พันตำรวจเอก สุรศักดิ์แสงจันทร์ สถานีตำรวจภูธรลี้ พันตำรวจเอกรังสิต แก้วชัยยา สารวัตร เป็นหัวหน้าสถานีจำนวนหนึ่งสถานี สถานีตำรวจภูธรก้อ พันตำรวจตรีเกษม เดชกูล กำลังพล ข้าราชการตำรวจทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบแปด นาย ชั้นสัญญาบัตรจำนวน สี่ร้อยสี่สิบแปด นาย ชั้นประทวนจำนวน สี่ร้อยสิบ นาย ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ได้ดำเนินการตามสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตำรวจภูธรภาค ห้า จากสภาพการเปลี่ยนแปลงทางด้านประชากร ทางด้านสังคม การเมือง วัฒนธรรมสิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีดิจิทัล ที่ส่งผลให้ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ต้องปรับตัว เพื่อให้มีความพร้อมสูงสุด เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว รวมทั้งต้องบริหารราชการ เพื่อบรรลุเป้าหมายตามนโยบายการบริหารราชการของรัฐบาล ทั้งนี้ พลตำรวจตรี บุญยวัฒน์ เกิดกล่ำ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ได้มีวิสัยทัศน์ดังนี้ ตำรวจมีศักดิ์ศรี รักอาชีพองค์กร มีคุณภาพชีวิตที่ดี ประชาชนมีความรู้สึกที่ดีขึ้น จากการปฏิบัติงานของตำรวจ สังคมสงบสุข ประชาชนมีความสุข